สวัสดีครับ วันนี้พามาชม NSR 150 เจ้าตาเหลี่ยมของผมเองนะครับ ตั้งแต่ทำเสร็จก็ยังไม่ได้รีวิวนะครับ เริ่มกันที่ชุดบนนะครับ ระบบเบรกเป็นฐานดำนะครับเบอร์ 13 สายเป็นสาย GP ฝาเดโทนาสีทองนะครับ กระปุกเป็นสีชา พร้อมน็อตหน้าคม ตามมาด้วยสวิตช์ออฟรันนะครับ พร้อมประกับ TZM ลื่นๆนะครับตัวนี้ ของแท้ ตามด้วยสายระฆังทองนะครับ ระบบเบรกชุดบนก็ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ช่วงแผงคอนะครับ แผงคอตัวนี้เป็นแผงคอเดิมนะครับ ทำสีใหม่ งานสีตัวนี้ทำเองนะครับ น็อตแผงคอเป็นน็อตนคมนะครับ คันนี้น็อตนคมทั้งคันนะครับ ชุดเรือนไม้เป็นของแท้ติดรถนะครับ ตัวนี้แท้ติดรถเลย บิ้วใหม่นะครับ ขัดออกมาก็ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนแฮนด์สายซิ่งรู้กันดีครับแฮนด์ SRX งานเป็นงานมีเนียมนะครับ ปิดโช้คนะครับ ตัวนี้ของนคมน็อตซิ่งตามระเบียบนะครับ มาดูกันที่ฝั่งซ้ายนะครับ สวิตช์ฮันนิเวล ตัวนี้ต่อใช้งานได้ทุกจุดนะครับ ช่วงหน้าชิวหน้าแท้นะครับ แท้เบิก พร้อมสติกเกอร์คำเตือนนะครับ ตัวนี้ต้องติดนะครับ น็อตแผงคอก็เป็นน็อตหน้าคมนะครับ ฝั่งนี้ครับ สายถัก เป็นสายถักของโมลินแท้นะครับ ระบบเบรกด้านล่าง เป็นปั๊มนิชชิน แท้เบิกนะครับ ตัวนี้ หนึบหนึบมีน็อตหนอนเป็นสแตนเลสนะครับ งานของนคม ขาเบรกเป็นงานสั่งตัดนะครับ ใส่จาน LS ร้อยด้วยน็อตนคมนะครับ แกนล้อตัวนี้ก็เป็นแกนล้อของนคมนะครับผม ส่วนกระบอกโช้ค ชุดหน้าก็คือชุดหน้าเล็กตามที่วัยรุ่นเขาเรียกกันนะครับ ก็จะเป็นชุดหน้าของแดดนะครับ แต่ตัวนี้คือไม่ได้ทำสีนะครับ เป็นการลอกสีออกแล้วก็ ใช้ในการปัดด้านนะครับ ตัวนี้ทำเองนะครับ น็อตจานอย่างที่เห็นครับเป็นน็อตนคม จานหน้าก็จาน LS ทำการเจาะมิลลิ่งเพื่อให้เบาแล้วก็สวยงามนะครับ แล้วก็ทำสีใหม่เป็นสี น้ำตาลไหมนะครับ คล้ายๆเป็นแข้งของ ZX นะครับ บูชล้ออลูมิเนียมนะครับ สั่งกึ่งขึ้นมา ส่วนล้อหน้า เป็นล้อโยโก ขอบ 17 นะครับ รัดด้วยยาง IRC Maxing ขนาด 200 นะครับ ลายก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนดุมหน้านะครับ ผมใช้เป็นดุมแดดนะครับ ส่วนบูชก็ตามนี้นะครับ บูชงานกึ่งมาที่เดียวกันนะครับ กับฝั่งนู้น กระบอกโช้คฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ แกนล้อประมาณนี้นะครับ ไฟหน้าครับ แท้ติดรถ ทำการขัดบิ้วใหม่นะครับ ไฟเลี้ยวแท้ติดรถทำการขัดบิ้วใหม่ ทั้งหน้าและหลังนะครับ ระบบไฟ แท้ทั้งทุกจุด ชุดสีแท้ติดรถ บิ้วสีใหม่นะครับชุดสี มาดูกันที่ฝั่งซ้ายนะครับ สายคลัตช์ระฆังทอง ตามด้วย คลัตช์ของ NSR ตากลมนะครับ แท้เบิก พอมือคลัตช์นะครับ ระบบระบายความร้อนนะครับ หม้อน้ำปีเนียมนะครับ ตัวนี้ ใส่แล้วเห็นผลจริงนะครับ ขี่เย็นๆเลยครับ ไม่มีปัญหาความร้อนนะครับ ตัวนี้คลาสสิกนะครับ ยังคงเก็บไว้เป็นโช้ค นะครับ แต่ว่าไม่ได้ต่อครับ เพราะว่าใส่เป็นคาบูหัวใจไปแล้ว ดูที่น็อตนะครับ ไล่ทุกจุด โครงทุกจุด ทุกระเบียบนิ้ว เก็บสีใหม่หมดนะครับ ก๊อกน้ำมันนะครับ เป็นก๊อกซิ่ง ปิดเปิดตรงนี้เลยครับ เปิดได้เลยนะครับ มาดูกันที่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็เดิมๆนะครับ ลูกเป็นลูกขนาด ไซส์เบอร์50นะครับ เสื้อไม่ปอกไม่แยงนะครับ ยิงทรายเองตัวนี้ใช้ทรายก่อสร้างยิงนะครับ ชุดโซ่สเตอร์ เป็นโซ่ทองนะครับของ RK สเตอร์หน้า14สเตอร์หลัง36นะครับ โซ่415พูดถึงเครื่องแล้ว ก็ต้องมีคาบูครับคาบูตัวนี้ ใช้เป็น ไคหินปาก38นะครับ หรือที่วัยรุ่นเขาเรียกกันก็คือคาบูหัวใจนะครับ ใส่กองใหญ่นะครับ พร้อมลีด V-Force 4น็อตเครื่องก็ตามที่เห็นนะครับเป็นน็อตนคมทั้งหมด เล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็เป็นชุบนะครับเป็นน็อตชุบ มาดูกันที่ชุดเกียร์ ตัวนี้เป็นเกียร์ของงานหนุ่ยนะครับ ทั้งเกียร์เตะแล้วก็พักเท้านะครับ หนุ่ย Racing Project พักเท้าเหยียบจะคมมากเลยนะครับเกาะเท้าได้ดี ประมาณนี้นะครับฝั่งซ้าย มีสติกเกอร์ V-Force 4มาดูกันที่สวิงอาร์ม สวิงอาร์มมีเนียมกล่องใหญ่นะครับมีคีบ สำนักนี้เลยครับ MTV แกนล้อหลังเป็นของ แดดนะครับ ของนคม น็อตสเตอร์ก็จะเป็นน็อตเลดนะครับ ดุมสเตอร์ตัวนี้ผมเอาไปปัดนะครับปัดเองตามระเบียบ ชุดดุมหลังนะครับ ใช้เป็นดุมแดดนะครับแดดดำ ขนาดวงล้อ หลัง17นะครับ ขนาดยาง225นะครับ IRC Maxing มาดูภายในเครื่องนะครับ ก็จะเก็บประมาณนี้นะครับล้างทุกจุด ส่วนโช้คหลังนะครับ เป็น YSS ขนาดความสูง ขนาดเดิมความสูงจะอยู่ที่255นะครับแต่ว่าตัวนี้ไปกึงมา เป็น240นะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับท้ายก็จะต่ำๆนิดนึง ประมาณนี้เลยครับ ทรงกำลังสวยนะครับ แต่ท่อก็ต่ำเลยนะครับ ถ้าตกหลุมแรงๆหรือว่า ขึ้นสูงๆอาจจะขูดได้นะครับ มาดูที่ชุดบูชนะครับ บูชตัวนี้สั่งกึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับซ้ายขวา มาดูไฟท้ายก่อนนะครับ ไฟท้าย แท้ติดรถ ขัดใหม่นะครับ เงาๆเลยครับ บังโคลนหลังแท้ติดรถทำสีใหม่ พร้อมด้วยทับทิมแท้ติดรถนะครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับต้องเก็บทุกจุดนะครับ ตามที่เราพอใจนะครับ มาดูที่มือลิงตัวนี้เป็นของซูซูกินะครับแท้เบิก ตามด้วยตัวตั้งระยะ เลดของนคมนะครับ แล้วก็ สายสลิงเลดของนคมนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเกียร์โยงนะครับ เกียร์โยงฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาหน่วยนะครับเป็นเบรก ใช้งานปกตินะครับตัวนี้ ร้อยด้วยน็อตนคมนะครับ ไล่เป็นน็อตนคม คานดัมเบรกนะครับ ของนคมน็อตซิ่งนะครับ เป็นสแตนเลส น็อตโชคก็จะเป็นน็อตนคมเหมือนกันนะครับ ขนาดเบอร์14โชคไวเลสครับ ตัวนี้ มาดูกันที่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ฝั่งขวานะครับ เดิมทีตรงรูปดาวตรงนี้จะเป็น ปั๊ม2ทีนะครับพอดีว่าอุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้การผสมถัง สีเครื่องทำใหม่นะครับ เนื่องจากรถนี้เครื่องเป็นเครื่องเดิมนะครับเลยต้องมีระบบวาล์ว RC วาล์วเหมือนเดิมนะครับ ขี่ในรอบต่ำ วาล์วก็จะปิดนะครับถ้ารอบสูงวาล์วก็จะเปิด วีดวาดกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าล็อกวาล์วก็ต้อง มีการเปิดเสื้อเปิดอะไรเพื่อให้ ID ลงอย่างเต็มที่นะครับไม่งั้นก็ อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับระบบวาล์วยังใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ส่วน ขาสตาร์ทนะครับเป็นของ NSR แท้ชุบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวกันขาสตาร์ทก็ชุบหมดเลยนะครับ หูคลัตช์ ชุบ ส่วนหิ้วเครื่องเป็น ชุบ ใส่เป็นน็อตตัวเมียของนคมนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ส่วนปิดสวิงอาร์มตัวนี้เป็นของแท้เบิกนะครับ ประมาณนี้นะครับ สายหม้อน้ำแท้เบิกนะครับ เพราะว่า สายเดิม ได้กรอบเสียหายไปแล้วนะครับ ก็ต้องเบิกนะครับ มาดูที่ท่อนะครับสแตนเลสคอปั๊มท้ายปั๊มนะครับ WRC วัดเลสซิ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปลายคาร์บอน จุกไทเทเนียมนะครับ เนื้องานก็ประมาณนี้นะครับ รวมๆของรถนะครับ เบาะเป็นเบาะเดิมแท้นะครับ เดิมแท้แต่ว่าสั่งผ้าเอกนาทองมาหุ้มนะครับ
มาแล้ว
สวยๆเลยนะครับ
อะไรนะ
โดยรวมนะครับ
เดี๋ยวรอพ่ออัดคลิปเสร็จแล้วไปซื้อเนาะ โอเคนะรอนะลูกนะรู้จักรอนะเดี๋ยว
บังโคลนหน้าเป็นบังโคลนหน้าของโซนิกนะครับ บางคนอาจจะถามเข้ามานะครับ โซนิกรุ่นใหม่ถ้าเป็นโซนิกรุ่นเก่าก็จะมีรูนะครับมีรูตรงนี้ แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนโช้คที่ใส่โช้คของโนวาเดตนะครับ ก็จะมีเป็นปลอกสวมตัวนี้นะครับปลอกสวมอลูมิเนียม ใส่ทั้งบนและล่างเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มาดูกันที่ฟังก์ชันของรถนะครับ เปิดสวิตช์วาล์วทำงานนะครับ ไฟเกียร์ว่างโชว์ ตัวนี้ต่อเป็นสวิตช์ไฟหน้านะครับไฟ ขอทางเราไม่ใช้นะครับ ไฟหน้าติดแล้ว ตัวนี้เป็น โชว์ไฟสูงนะครับ เปิดไฟต่ำไฟสูงตรงนี้นะครับ NSR ก็คือถ้าเราเปิดสวิตช์ปุ๊บไฟหน้าและไฟหลังจะติดเองนะครับ ตระกูล NSR จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันต้องติดเครื่องนะครับ ตัวนี้ลืมไปตัวหนึ่งนะครับ ตัวตั้งระยะคลัตช์นะครับสแตนเลส สลัก ของนักคมนะครับสแตนเลส ตัวนี้ขอปิดไฟหน้าไว้ก่อนนะครับไฟเลี้ยวต่อใช้งานปกตินะครับ ใช้ได้ปกติเลย ไฟพาร์ทตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ สีเหลือง แต่ ปกติทุกอย่างเลยครับ พร้อมใช้งาน รวมๆนะครับ ฝั่งซ้ายก็ประมาณนี้นะครับ โอเค มาฟังเสียงท่อกันเลยครับ ตัวนี้ น่าจะ สตาร์ทไปหลายคลิปแล้วนะครับ ตัวนี้ขอเดินเบาก็พอนะครับ สตาร์ทคนเดียวก็จะยากๆหน่อยนะครับ รถไม่ค่อยได้ขี่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบ การนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ